พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาต 1. ภัณฑคามวรรค 9. ตัณหุปปาทสูตร ว่าด้วยเหตุเกิดแห่งตัณหา 9. พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มีเหตุเกิดแห่งตัณหาสี่ประการนี้ ที่ตัณหาเมื่อจะเกิดแก่ภิกษุย่อมเกิดขึ้นได้ มีเหตุเกิดแห่งตัณหาสี่ประการอะไรบ้างคือ 1. ตัณหาเมื่อจะเกิดแก่ภิกษุย่อมเกิดเพราะจีวรเป็นเหตุ 2. ตัณหาเมื่อจะเกิดแก่ภิกษุย่อมเกิดเพราะบิณฑบาตเป็นเหตุ 3. ตัณหาเมื่อจะเกิดแก่ภิกษุย่อมเกิดเพราะเสนาสนะเป็นเหตุ 4. ตัณหาเมื่อจะเกิดแก่ภิกษุย่อมเกิดเพราะปัจจัยที่ดีและดีกว่าเป็นเหตุ ภิกษุทั้งหลาย มีเหตุเกิดแห่งตัณหาสี่ประการนี้แล ที่ตัณหาเมื่อจะเกิดแก่ภิกษุย่อมเกิดขึ้นได้ บุคคลมีตัณหาเป็นเพื่อน เที่ยวไปตลอดกาลยาวนาน ย่อมไม่ล่วงพ้นสังสารวัฏที่มีสภาวะอย่างนี้และสภาวะอย่างอื่น ภิกษุรู้โทษนี้ รู้ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ พึงเป็นผู้ไม่มีตัณหา ไม่มีความถือมั่น มีสติงดเว้นได้ ตัณหุปปาทสูตรที่ 9 จบ บันทึกท้ายสูตร คำว่าปัจจัยที่ดีและดีกว่า ในที่นี้หมายถึงเนยใสและเนยข้นเป็นต้น คำว่าสภาวะอย่างนี้หมายถึงอัตภาพนี้ สภาวะอย่างอื่นหมายถึงอัตภาพต่อไป